หิวข้าว กินข้าวข้างทาง หมูปิ้ง บ่ไหวแล้ว หิวข้าวแฮงค่ะ คือเวลา 7 โมง 8 โมงนี่สาวผู้ไทต้องได้กินข้าว กินมันข้างๆ รถนี่ล่ะ รถก็จอดอยู่ข้างทางนี่ล่ะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้า หิวข้าว หมูปิ้งไม้ละ 5 บาท กับข้าวเหนียว นี่ข้าวเหนียว 5 บาท เฮ็ดให้มันแปรแล้วแปรอีก หิวข้าว มาเด้อ
เด็กแบบปั๊มอยู่คนนี้
มากินข้าว
กินที่ปั๊มเหรอ กินแต่กิน นั่งกินก็กิน
เดี๋ยวกินเบิดนี่ก่อน หากะกิน
กุ้ง 5 โล นี่กล่องละ 100 นี่
ไหน
สามกล่อง สองกล่องไว้ข้างในมัน
หิวข้าวเว้ย นั่งกินแล้ว มีหมาเถอะ หอยลายก็ได้ กุ้งก็ได้ นั่งถ่าดนหลาย เออ ก็แซ่บอยู่เด้ล่ะ <laughs> มาตลาด มาตลาดแล้วหิวข้าว นั่งกินข้างรถนี่ล่ะมันคัก เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ รถก็ขี่ไปขี่มาอยู่ ไม่กินละ
มันอยากกินแต่มันปวดท้อง แต่มันคิดหนีก่อน ไปกินอยู่ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม ปั๊ม
ไอ้บ่าวผู้ไทยลาวสิไปแล้ว ปวดท้องว่าซั่น
เอาเนี่ย ขอบ่เบิด
เบิดแล้ว เบิดละ ไปละ ไปละ
อิหยัง กันเว้าเรื่องอันนี้แม่เอาเข้าข้างในบ่เบิด
บ่
ได้ยินว่าซะเลย
ได้ยินว่ากินนี่เบิด
ไม่ต้องตื่นมาตลาด
เอาไปกินต่อ โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ข้างทางเลยเด้นี่ เนี่ย ฟุตบาทเลย อันนี้ก็เป็นทางไง ไปเด้อจ้า บัดนี้ ไปอีหลีแล้ว <laughs> สวัสดีจ้า